สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอาโดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์การเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์บางซื่อ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากจะขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในอนาคต ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาในคลิปกันได้เลยครับ ถ้าใครติดตามช่องผมอยู่เป็นประจำ ก็น่าจะทราบว่านี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ผมหายจากการอัปโหลดคลิปลงในช่องไปนานถึง 5 วัน สาเหตุก็มาจากหัวข้อคลิปนี้นั่นแหละครับ 1 คืนก่อนที่ผมจะไปฉีดวัคซีน ก็ได้ทำการเข้านอนไวกว่าปกติตามคำแนะนำของแพทย์ เพราะถ้าหากว่าไม่ทำเช่นนี้แล้ว อาจส่งผลกระทบร้ายแรงในภายหลัง เช้ารุ่งขึ้น ผมเดินทางออกจากบ้านด้วยรถยนต์ส่วนตัว มีคุณลุงและพี่ชายอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนขับรถให้ ต้องสารภาพก่อนนะครับว่า ทันทีที่ไปถึง สภาพของผู้คนที่หนาแน่นทำให้ผมถึงกับต้องอุทานขึ้นมาว่า โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก และปรึกษากับครอบครัวรวมถึงแฟนทันที ว่าภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันคือเรื่องจริงหรือฝันไป ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาในหัวของผมต่อสู้กันว่า ไม่นะไม่ นายกักตัวอยู่ที่บ้านมาต้องเกือบครึ่งปี นายอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ปลอดภัยดีอยู่แล้ว อย่าแม้แต่คิดที่จะก้าวขาลงไปจากรถเป็นอันเด็ดขาด ในขณะที่เสียงอีกฝั่งหนึ่งในหัวก็ดังขึ้นมาว่า มีผู้คนมากมายที่เขาอยากจะฉีด แต่ไม่มีโอกาส อย่าดื้อและลงจากรถไปซะดีๆพ่อหนุ่ม คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ผมนั่งทำใจอยู่บนรถนานเกือบ2 ชั่วโมง ก่อนที่จะตัดสินใจลงไปเพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ และทำการเข้าคิวที่ยาวแน่นเอียด มวลตรงนั้นเป็นบรรยากาศที่บอกไม่ถูกพูดไม่ออก แต่ผมจะบรรยายให้เห็นภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หลายคนพยายามที่จะรักษาระยะห่างกันไว้ ในขณะที่บางคนก็กลัวที่จะโดนแซงคิว จึงไม่คิดแม้แต่จะเว้นระยะห่าง การใส่แมสก็เรียกได้ว่าที่ใส่ถูกต้องก็เยอะ แต่ที่ใส่ผิดวิธีก็เยอะ ผมก็ได้แต่คอยเตือนลุงๆป้าๆว่ามันจำเป็นต้องใส่ปิดจมูกให้มิดชิด มิเช่นนั้นก็ไม่ช่วยอะไรเลย หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น เขาไม่คอยดูแลเรื่องพวกนี้เลยเหรอ ต้องบอกก่อนครับว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนนั้นประกาศแทบจะตลอดเวลาเลยครับ แต่ทว่าหลายคนก็ยุ่งมากๆ เพราะต้องรับหน้าที่คอยตอบคำถามผู้ที่มาเข้าใช้บริการกันแบบรัวๆ โดยคำถามเดิมๆซ้ำๆแทบทั้งวัน อีกทั้งยังเจอสารพัดคำถามที่ชวนปวดหัวแบบสุดๆ ซึ่งผมที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็ถึงก็ต้องปวดหัวตามไปด้วยกับคำถามเหล่านั้น ยกตัวอย่างก็เช่น เพื่อนลงทะเบียนไว้แต่เพื่อนสละสิทธิ์ ตนจึงมาขอฉีดแทนเพื่อน มีใบเอกสารของเพื่อนมายืนยัน ผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตอบกลับว่าอะไรกับเคสนี้ ซึ่งพี่แกก็ดื้อโวยวายไม่ยอมจะฉีดให้ได้ ท่ามกลางสายตาของประชาชนแถวนั้นที่ไม่รู้ว่ามองเพราะสงสารเจ้าหน้าที่ หรือมองว่าพี่แกนั้นเห็นแก่ตัวแบบสุดๆ ส่วนใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนมาล่วงหน้าแบบผมกับคุณลุง ก็ต้องไปยืนแน่นเอียดต่อแถวตามที่เห็นในภาพ ซึ่งมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกกับสื่อว่า มันเป็นเพียงมุมกล้องเท่านั้น ผมผู้เห็นมากับตาตัวเองจึงได้แต่ร้องเพลงนี้ออกมา
จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตาย
หลังจากที่ต่อแถวอยู่ราว1ชั่วโมงเต็ม ผมก็ได้ไปถึงขั้นตอนการกรอกเอกสารครับ ซึ่งขั้นตอนนี้หลักๆก็คือใบยินยอมในการเข้ารับการฉีดวัคซีนนั่นเอง ในเอกสารก็จะสอบถามประมาณว่า เราแพ้อะไรบ้างไหม มีโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่ผ่านคุณสมบัติเหล่านี้ เขาก็จะไม่ฉีดให้ ในส่วนตรงนี้ผมเห็นคนแก่ๆหลายๆคนที่ไม่รู้หนังสือ และสายตาไม่ค่อยที่จะดีอีกทั้งยังไม่มีลูกหลานมาคอยดูแลอีก กังวลเหมือนกันว่า แกจะกรอกเอกสารลงไปมั่วๆ เพียงเพื่อต้องการที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเท่านั้น ซึ่งคงไม่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันอันตรายแค่ไหน โดยหลังจากที่ผมผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ ก็เข้าสู่สถานีวัดความดัน ผมใช้เวลาทั้งหมดในการต่อคิวที่จุดนี้ประมาณ 15-20 นาที และใช้เวลาอีก1ชั่วโมงสำหรับการต่อแถวยาวเหยียดสู่การลงทะเบียน ขั้นตอนการลงทะเบียนนี้จะต้องใช้บัตรประชาชนจำนวน1ใบ เพื่อบันทึกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนวัคซีนที่ผมจะได้รับการฉีดในครั้งนี้คือแอสตร้าเซนเนก้าครับ หลังจากขั้นตอนนี้แล้วก็ถึงเวลาการถกแขนเสื้อ ผมมองไปเห็นผู้คนที่อยู่ตรงหน้า ถูกเข็มปักเข้าไปในแขนคนแล้วคนเล่า ใจหนึ่งก็อดคิดไม่ได้ครับว่า คุณหมอและพยาบาลเหล่านี้ เวลาที่พวกเขากลับบ้านไปแล้ว ยังละเมอว่าฉีดยาให้ประชาชนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าปักแขนกันแบบรัวๆ ชนิดที่ว่าแทบไม่ได้หยุดพักผ่อนกันเลยทีเดียว ผมรอคิวอยู่ราว 20 นาที ก็ได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่าคุณพยาบาลมือเบามากๆ จนผมไม่รู้เลยว่าเข็มทะลุผ่านเนื้อไปตอนไหน รู้สึกตัวอีกที ก็ได้ยินเสียงคุณพยาบาลพูดว่า เสร็จแล้วค่ะ นั่งพักดูอาการ 30 นาทีนะคะ ผมนั่งพักจนกระทั่งครบกำหนดที่ระบุ ก็เดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ได้รับวัคซีนไปราว 12 ชั่วโมง ก็เริ่มมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว มีไข้หนาวสั่น ต้องกินยาและซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม แขนข้างที่ฉีดมีอาการปวดเล็กน้อย จนกระทั่ง 24 ชั่วโมงถัดมา ร่างกายก็หายกลับมาเป็นปกติ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากการไปฉีดวัคซีนครั้งนี้ และปฏิเสธความจริงไม่ได้เลยก็คือ ประชาชนทุกคนอยากที่จะรอด เจ้าหน้าที่ทุกคนเหนื่อยและล้ามากๆ ในขณะที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้สูญเสียยังคงเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ